บอกกันแล้วเลยครับวันนี้กับรายการสั่งซื้ออะไรครับ วันนี้จะเอาเรื่อง ชุดไขว่หน้า เอ้ยชุดไขว่เลี้ยวครับของรถ Mio ระหว่าง Mio เฉยๆกับ Mio เอ็ม เอ็กซ์ว่าชุดไขว่เลี้ยวมันจะแตกต่างกันมันหรือ มันโยงไปถึงการซื้อวัวไขว่กับซื้อวัวไขว่เลี้ยว เวลาเราซื้อก็ว่าวัวไขว่เลี้ยวรถ Mio Mio นั่นนะ ไอ้ Mio รุ่นนี้ไขว่ไขว่เอ๊ะก็จะ ไอ้ไขว่หน้าอยู่ที่เฮนั่น ที่เราไว้กล้องว่ามันมีวัวไขว่เลี้ยวอยู่สองแบบมันไม่เหมือนกัน ไอ้รุ่นเก่า มันจะจ่ายเป็นวัวไขว่เสียบแต่ว่า รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ กันจ่ายวัวไขว่เลี้ยว เออวัวไขว่เลี้ยวเป็นวัวไขว่ตายอ่า คราวนี้แล้วมันจะแตกต่างเบื่อเดี๋ยวผมจะเอาไว้เล่กับนะ เริ่มที่ Mio เก่าก่อนนะครับนะ Mio เก่า อ่ะ โอ้โอ้โอ้ Mio เก่า นี่นี้นะครับ อันนี้อันนี้อัน Mio เก่านะกับ Mio เก่าเนี่ยก็จะเรียกว่า Mio Mio เรียก Mio กับเนี่ย Mio เรียกเนี่ยนะครับเรียก Mio อ่า นี่เนี่ยครับ นี่ Mio เก่าครับ เวลาซื้อ มันล่ำไปไล่ยางเลยครับอ่าเราเล่งตอนนี้เดี๋ยววัวมันก่อนนะครับ วัวมัน อ่าไปแบบนี้นะครับ นี่มีอยู่เขาวัวไข่เลี้ยวเป็นวัวไข่เสียบกับวัวไข่เลี้ยวเป็นวัวไข่เสียบ อ่าวัวไข่เลี้ยวเสียบ ต่อไป เอ็ม เอ็กซ์ วัวไข่เลี้ยวเป็นวัวไข่ตายอ่า วัวไข่เลี้ยวเป็นวัวไข่ตาย ผมจะยกตัวอย่างอะไรว่าทำไมวัวไข่เลี้ยวมันเอาวัวไข่ตายมาใส่ อ่ารุ่นนี้ครับ เกี่ยวกับ Mio เอ็ม เอ็กซ์ เห็นไหม อ่า เก่งเก่ง เห็นไหม นี่ก็เอาวัวไข่ตายมาตั้งเป็นวัวไข่เลี้ยวครับอ่าเนี่ยครับเวลาเราสั่งซื้อวัวไข่เราเล่กันว่ารถเรานี่ สั่งซื้อวัวไข่เลี้ยว Mio ก็ตามมารุ่นไหน ไข่ รุ่นนี้สังเกตก็คือไข่หน้ามันจะอยู่ที่เอ็น แต่ว่าไข่เลี้ยวมันจะจ่ายแบบนี้ครับ ใช่ร่องแบบคือแบบเสียบมันแต่เดียวกับ แบบวัวไข่ตาย รุ่นนี้ที่มันจ่ายวัวไข่ตายครับนะ มันจะเป็นไข่รี่ไปในตัว เป็นไข่รี่ มันไปบังคับกันที่สวิตอ่ะ เขาเรียกว่ารุ่นถ้าถ้าพอเราซื้อสวิตก็เหมือนกันแหละต้องบอกให้ตู้กันว่าเวลาซื้อวิตสวิตไข่เลี้ยว Mio นี่ซื้อข้างซ้ายนะ มันเขาจะ ตามมารุ่นไหน รุ่นเด็กก็คือรุ่นกาบูไฟ ไฟหน้าอยู่ที่เอ็นอ่าและถึงก็ตาตามมารุ่นที่ว่าไฟเลี้ยวเสียบหรือว่าไฟเลี้ยวตายบอกว่าสวิตไฟมันคนละตัวกันก็เรียกว่ารุ่นเป็ดไส้กับรุ่นสิบไส้ แต่รุ่นเป็ดไส้นี่คือตาสวิตไฟเลี้ยวข้างซ้าย เป็ดไส้มันใจกับรุ่นที่ใจว่าไฟเลี้ยวเป็นว่าไฟเสียบแต่ตาสิบไส้ ว่าไฟเลี้ยวเป็นว่าไฟตายนะ มันมีช่องเกี้ยวกับก็เรียกว่าเป็น เป็นรี เป็นรีกับเป็นเลี้ยว นะเนี่ยครับ นี่แหละเดี๋ยวมาบอกให้ดูว่าเวลาเราตั้งวัวควายเราต้องเลี้ยววัวควายก่อนว่าวัวควายเลี้ยวรถเรามันใช้วัวมันปื้ออ่าจะได้จัดตั้งตัวกับ ก็ชี้กันเลยยางละเบบ จบต้นร่องตัวยาง เนี่ยครับ มันเหมือนกันเลยครับมันเหมือนกันไฟนี่มันเหมือนกันเลย ใจควายเลี้ยวครับนั่นนั่น เนี่ยครับเห็นไหม แต่มันปิดที่ตรงนี้ แยกได้นะครับแยกได้ตั้งเกตไว้รถสิง แบบมีเลี้ยวอย่างเดียว ซื้อหัวควายเลี้ยวอย่างนี้แบบมีควายรีด้วย ซื้อแบบหัวควายท้าย อันนี้มันล่ำมาถึงจุบกันนะครับเวลาตั้งเออเนี่ยเวลากัวควายตั้งกัวควาย ถ้าบอกรุ่นไม่ทุกนึง ผมก็ไม่รู้จักเรื่องกันต้องแบบว่ารุ่นไหนมันกัวควายแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน อ่านี่ก็ตอนนี้กับผม